เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ หลังจากหายจากการแต่งรถไปนาน นี่ กูนั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิดอยู่แต่หลายตลบจนไม่คิดนะ ไปจัดล้อมาใหม่ นี่รถเพิ่งลงเลย ยังเมียยังไม่รู้ด้วย ไม่ได้บอกเมียด้วย แล้วพอดีว่า แฟนผมท้องนะฮะ แล้วยังไม่ได้ซื้อของลูกจะคลอดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อของลูกซื้ออะไร ไม่ได้ถ่ายคลิปกับมันนานแล้ว เดี๋ยววันนี้เรียกมันมาดูหน่อย พอดีมันนอนอยู่ในบ้าน ตอนแรกว่าเออจะไป หาไปเที่ยวกัน เดี๋ยว ให้มันมาดูก่อน ว่าเท่ขนาดไหน กูโดนด่าอีกแล้ว เพราะเดี๋ยวมันมาหามามาเห็นเองกูโดนหนักกว่าเดิม โอ้โหดูล้อใส่โอแซมา ปั๊บโอ้ยล้อทอง คันนี้ว่าจะแต่งตอนแรกซื้อมาคันนี้ซื้อมาหลายเดือนแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ค่อยได้ขับ ไม่ค่อยได้อะไร แต่ว่าเอามาแต่งว่าตอนแรกว่าจะขาย แต่ขายไม่ลงก็เลยนั่นแหละ กูโดนของแต่งไปอีก ใส่ล้อมานะโอแซเพิ่งยกล้อเดิมกลับเข้าไปเนี่ยเหนื่อยชิบหาย หนักเกิน นี่ล้อใหม่เบาวิว มัน <coughs> ไม่รู้นะว่าผมเอารถไปทำอะไร <coughs> กูโดนอีกเดี๋ยว โอ้โห แล้วดูบ้าน โคตรรก คือบ้านยังสร้างไม่เสร็จนะทำลงรถลงอะไรยังไม่เสร็จ ไอ้พวกท่อพวกนี้ท่อระบบไฟโซลาร์เซลล์ เย็น เย็น มาดูอะไรเร็ว มาดิ ไหนอยู่ไหนอะโอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมอ้วนจังอะไปโดนอะไรมา
อุ้ยไปถ่ายคลิปว่าไม่ถ่ายตั้งนานแล้ว
<laughs> ไปโดนอะไรมา
โดนขิงแทง
<laughs> โคตรเหี้ยเลย ไปทำอีท่าไหนมาแล้วน่ะฮะ ท้องเลย
หลายท่าอยู่นะ
ครั้งสุดท้ายที่ถ่ายกับเธอตอนไหนวะ ซี บี อาร์ พันน่าจะปีที่แล้วปะ
อืม
เออ ตอนนั้นยังไม่ยังยังไม่ป่องนี่ตอนนี้ป่องกันแล้ว นี่มาดู
แทงไหมอ่ะ อ้าวไปทำอะไรมาอีกอ่ะ
อ้าว ดูอะไรเปลี่ยนแปลงไป
ไปเปลี่ยนล้อมาเหรอ
อ้าว เฮ้ย ช่างสังเกตนะเนี่ย สวยป่ะ มาดูฝั่งนี้มา มาให้ดู แน่ วิ่ง เท่ป่ะ เดี๋ยวเขาจะออกไปลองเพิ่งเพิ่งลงมาใหม่เลยเฮ้ยชิบหายเลย ฮะ
เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทเองหมื่นสองเอง
ขายต่อเลยค่ะแปดพันห้า ขายต่อแปดพันห้า
ก็ขาดทุนนะ ก็ขาดทุนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยได้ใส่แล้วไงเท่ากับค่าใส่
ฮะ
เท่ากับได้ให้เขาดูแล้ว
เอางั้นเธอจ่ายเขามาแปดพันห้าแล้วเขาขายให้เธอ แต่ว่าเอาไว้ที่รถเขา
แล้วทำไมเขาต้องซื้ออ่ะ ทำไม
เป็นไง สวยปะ
ขอตังค์ซื้อผ้าอ้อมลูกไม่ได้สักบาทไอ้เป็ด
เฮ้ย ส่งผลต่อเด็กนะ
ฮะ
ส่งผลต่อเด็กนะ พูดไม่ดี
นี่ก็ส่งผลต่อเด็กเหมือนกันไม่มีผ้าใส่
อันนี้ไม่ อันนี้คือ เขาคิดไว้แล้วว่า เป็นของขวัญ
ของขวัญ
ของขวัญลูก
ลูกนอนตรงนี้ ลูกนอนตรงนี้อะ
เป็นของขวัญว่าเออรับขวัญ
ใช่เธอที่ซื้ออะไรก็ไม่รู้
ก็ แล้วมันไม่ดีตรงไหน
ถามว่ามันดีตรงไหนดีกว่า
ไม่ถ้าเกิดเขาเอาไปรับลูกที่โรงเรียนใช่ปะ
ล้อเดิมมันนั่งไม่ได้เหรอเอ้ยล้อเดิมมันขับไม่ได้
ไม่ได้ คัน แต่ถ้าเขาเอาขับไปรับลูกที่โรงเรียนตอนอนุบาลหนึ่งเนี้ยลูกก็จะบอกเพื่อนของลูกก็จะบอกว่า
เดี๋ยว
เท่ชิบหายเลยพ่อมึงอ่ะ พ่อมึงเท่ชิบหายเห็นนะ เออมันก็ได้อีก
ไม่ได้
แต่ไม่เป็นไรของลูกซื้อว่า
แล้วลูกจะนั่งตรงไหน เธอต่อพ่วงข้างดิเขาสนับสนุน
อื คาซีท ไอเบาะเด็กอะเดี๋ยวติดตรงนี้
ไม่เธอต้องต่อพ่วงข้างเนี่ยต่อออกไปอย่างเงี้ยต่อมันต้องต่อฝั่งไหนวะฝั่งนู้น เฮ้ยเธอจริงเขาว่าได้คอนเทนต์
คอนเทนต์หาอะไรกูโดนด่าแกจะพาเด็ก <laughs> พาเด็ก สวยละสวยนะใส่ล้อนี้โอเซไพก้า
พ่อลูกสวยกว่า
แล้วทำไมเธอก็เก็บตังค์ซื้อเองดิ
เฮ้ผึดขิมใครทำ
หยอกหยอก อย่าออกมานะเหมือนยามหมู่บ้านนะ
ผีจริง
สวยสวยสวยเพิ่งลงเลย เท่เหลือเกินเดี๋ยวจะเอาไปลองฮะว่า ขับต่างกันไหมกับล้อเดิมกับล้อ ล้อแต่งแต่ผมคงไม่รู้สึกหรอก
ไม่ต่างไม่ต่าง
<laughs> มันต่างตรงจิตใจว่ามันสวยไม่กี่บาทหมื่นกว่าบาท
แล้วงุบงิบด้วยนะแล้ว สาบาน
เออ
สา
ไม่ อย่าเล่นกับนั้นช่วงนี้ อย่าเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออ สวยปะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองกันว่าว่ามันจะแล้วก็ติดสติกเกอร์ด้วย
ไม่ต่างไม่ต้องมันไม่ต่าง
ต่างดิ มันต่างกูจ่ายตังค์แล้วมันต้องต่าง นี่ที่เดี๋ยววันคลอด เดี๋ยวมานั่ง ไปฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผม
เดี๋ยวเลยยังสรุปกลับมาบ้านเจ็ดเดือนเมียท้องเก้าเดือน
โคตรเหี้ย เออว่ะ เดี๋ยวรอบ้านเสร็จด้วยเพราะว่าไอ้พวกนี้คือมันช้าเพราะทำระบบไฟพอดีว่าไอ้เนี่ย ถ้าเป็นของโซลาร์เซลล์แล้วก็เอาไว้รองรับ Taycan โฟร์ เอส
คืออะไรอ่ะ
ที่กำลังจะออกพอร์ตไงพอร์ต
คืออะไรอ่ะ
พอร์ตปอร์เช่ไง
อ๋อเหรอไทเคนอ๋อไทเคน
เออ Taycan โฟร์ เอส
อ๋อจะซื้อเหรอ
ไม่อ่ะกูพูดไปงั้น <laughs> เอาตังค์ที่ไหน
ไอเบอร์
โอเคฮะเดี๋ยวไปลองกันดูว่าเป็นยังไงนี่ เอาละไป เดี๋ยวไปลองกันนี่ หลังจากพาเมียไปซื้อของกินข้าวเสร็จแล้ว ได้ลองได้มีไปติดสติกเกอร์มาด้วยฮะ ตอนแรกว่าจะไม่แต่งเยอะนะไอ้เหี้ยกูโดนล้ออีก แล้วเดี๋ยวก็แฟริ่งอามาอีกกูดูจากทรงแล้วไปฮะเดี๋ยวไปลองกันเพราะว่า เปลี่ยนล้อแล้วไม่รู้ว่า มันจะขับเหมือนเดิมไหมนะแต่เขาบอกว่าเปลี่ยนแล้วขับดีกว่าเดิมนะ ดูดิ feel มันจะต่างกันไหม เพราะปกติ ก็เคยขับนะไอ้พวกอ่า วี โฟร์ ที่เปลี่ยน เปลี่ยนล้อเนี่ยแต่ไม่เคยขับเดิมแล้วก็ มาเป็นล้อแต่งนะไม่รู้ว่ามันจะต่างกันเปล่า ไม่ต่างหรอกกูว่า โห รถวูบแน่เลยน้ำมันจะหมด ใส่ลมมาซะแน่นปักเลย แข็งเลยฮะ ทำไมกูไม่รู้สึกว่ามันต่างกับล้อเดิมเลยวะ เสียเป็นแสน เหมือนเดิมแย่ โอ้รถน้ำมันจะหมดละเริ่มวูบแล้ว เติมน้ำมันก่อน ต้องกลับไปดูแลเมียอีก ไม่ค่อยได้ขับรถเลย แต่ใส่แล้วไม่หล่อนะ แต่ผมไม่รู้สึกว่ามันจะขับต่างจากล้อเดิมยังไงเลยอ่ะ นี่พูดตามความจริงเลยนะไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลยนะ เขาบอกว่ามันจะเบาลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบ ใส่ ใส่ล้อเดิมแล้วก็มาล้อแต่งเลยก็คือจะรู้สึก ไม่อ่ะกูไม่รู้สึกเลย กูซื้อมาทำใหม่วันนี้ เอานะเพื่อความหล่อฮะ ว่าก่อนหน้านี้ก็คือขับล้อแต่งล้ออะไรมาตลอดโอ้ยเชี่ยฟิล์มกันรอยจอหลุดนี่ว่าโดนเสียตังค์ซื้อฟิล์มกันรอยใหม่แล้ว เพราะก่อนหน้านี้ก็ขับพวกใส่ล้อแต่งมานะแต่ว่าผมไม่ได้แบบว่า ซื้อมาก็ล้อแต่งเลยอะแต่คันนี้เป็นล้อเดิมแล้วเอาไปใส่ล้อแต่ง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะเนี่ย เดี๋ยวกูต้องขับเร็วๆวะ เฉียเอ้ย นึกว่าเออมันจะว้าว ดังลิบไม่ ไม่เลยสักนิด เติมน้ำมันก่อน เก้าห้าสองร้อยครับ สแกนจ่ายนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ครับผมครับ ไป ไปเทสต่อ รู้สึกผิดหวังนิดหน่อย หรือมันอาจจะต้องแบบตอนเข้าโค้งนะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไอ้คันที่ผ่านมามันใส่มาเลยไงผมก็เลยไม่รู้ความต่างอย่าง เอส พัน เอส พัน ผมใส่ ใส่ ล้อเดิมอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะไม่กี่โล แต่พอตอนใส่ล้อแต่งตอนนั้นก็ไม่ได้ขับรถเป็นอาทิตย์แล้วก็เอาไปใส่ ก็เลยไม่รู้สึกว่ามันต่าง อันนี้ก่อนส่งไปก็คือเพิ่งขับเลย แล้วพอได้รถมาก็เนี่ยออกมาขับเลย กูไม่จะรู้สึกเลย
แรงดีชิบหายเลยว่ะ แต่ว่ามันเบามากเลยนะ ตอนที่เราเขาส่งล้อมาแล้วผมลองยกดูอะ เบากว่าล้อเดิมเยอะ จะลงไปเข้าโค้งดู โอ้ หรือว่ามันใช้สำหรับยกล้อวะเนี่ย ไม่ฮะ เหมือนล้อเดิมเป๊ะ เหมือนเดิมเป๊ะ ไม่ได้รู้สึกเบาไม่ได้รู้สึกอะไรเลย หรือกูยังไม่ช่ำพอวะ เราก็ไม่ใช่นักแข่งซะด้วยสิที่จะจับอาการรถได้ขนาดนั้น ขี่งูงูปลาปลาไปวันๆ แต่ถ้า ในสนามแข่งผมว่าเปลี่ยนล้อน่าจะมีผลนะ แต่ขับถนนผมไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะ เอาเป็นว่าใครจะเปลี่ยนล้อนะคือถ้าเบิกใหม่อ่ะ ไม่ต่ำกว่าแสน ตีว่าประมาณแสนหนึ่งแสนสองฮะค่าล้อ ค่านู่นค่านี่ค่านั่น แต่คือคุณจะได้ความเท่ เท่ยังที่อ่ะ แต่ประมาณก็ได้นั่นแหละ ว่าน้ำหนักมันลดมันก็ต้องได้แต่คือขับขี่ทั่วไปผมว่ามันไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นอ่ะถ้าแบบใครที่ใส่ล้อเดิมแล้วก็ เปลี่ยนปุ๊บปั๊บมาใส่ล้อแต่งเลยอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันดีกว่าเดิมสักเท่าไหร่อ่ะผมก็ไม่รู้นะ อาจจะยังไม่ช่ำพอ โอ้ย ตอนแรกรู้สึกว่านึกว่าแบบรถมันจะเปลี่ยนไปคนละคันไง เห็นเขาบอกว่าใครเห็นไปอ่านในคอมเมนต์ ตามที่เขารีวิวฮะว่า ถ้าใครใส่ล้อเดิมอยู่เปลี่ยนล้อแต่งขี่เป็นรถคนละคันเลย นี่คันเดิมเลย แต่ก็นะ มันก็เท่กว่าเดิมเยอะ เนี่ยออกมาลองแค่นี้แหละแค่อยากลอง กลับบ้านไปหาลูกหาเมียดีกว่า โอ้ เซ็งนิดหน่อย นึกว่ามันจะเบากว่านี้ มันก็ยังเข้าโค้งเหมือนเดิมนะตอนที่ผมลองเข้าเมื่อกี้ไม่ได้รู้สึกเบาหรือว่าอะไรเลย เซ็งไป ไปแล้วงั้นวันนี้ เมียก็โดนด่า เอ้ยเมียก็ด่ารถก็เบาลงนิดนึงเอาให้นิดนึง สามสี่โล ไปแล้วงั้นวันนี้บ๊ายบาย